สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ เป็นครูฟรีไดฟ์จากสถาบันโมชนอฟนะครับก่อนอื่นเลยคลิปนี้เหมาะกับคนที่เคยเรียนฟรีไดฟ์มาบ้างแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกกลั้นหายใจเพื่อเพิ่มความทนทานต่อ ซี โอ ทู นะครับ คือก่อนอื่นเลยผมจะต้องเล่าก่อนว่า ซี โอ ทู นี่คืออะไรนะครับเอ่อแล้วทำไมเราถึงจะต้องเพิ่มความทนทานต่อ ซี โอ ทู นะครับ ก็คือปกติเนี่ยร่างกายก็จะใช้ออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปถูกต้องไหมครับ แล้วก็ร่างกายก็จะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์มา แล้วทีเนี้ยเวลาเราดำน้ำเนี่ยเวลาเรากลั้นหายใจเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะอยู่อยู่ในในร่างกายอยู่ในปอดนะครับ ทีเนี้ยเวลามันอยู่ในปอดนานๆเนี่ยหรือระยะเวลาที่ร่างกายไม่คุ้นชินเนี่ยมันก็จะรู้สึกความอึดอัด ทีเนี้ยเราก็จะมาฝึกตรงนี้ว่าเราจะทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นยังไง ก็ก่อนอื่นเลยตาราง One Breath Table ที่ตามหัวข้อข้อคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในรูปแบบในการฝึก ซี โอ ทู นะครับ ก็ในในการฝึกเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบอย่างเช่นเอ่อ classical table เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็เอ่ออาจจะเป็นแบบ interval มันก็จะมีหลายแบบนะครับ แต่ประโยชน์ของ table One Breath Table เนี่ยก็คือมันจะใช้เวลาน้อยมาก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆครับ One Breath Table เนี่ยก็คือตามชื่อเลยนะครับ เราจะ Recovery Breath หนึ่งครั้งเอ่อ Recovery Recovery Breath คืออะไรหลายคนที่เคยเรียน Free Dive ก็คือน่าจะรู้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเรากลั้นหายใจเอ่อระยะเวลาหนึ่งนาที เราจะต้องหายใจออก แล้วก็หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก อันนั้นคือ Recovery Breath หนึ่งครั้ง แล้วเราก็หายใจเข้าอีกทีหนึ่งเพื่อเอาเก็บอากาศเพื่อจะที่จะกลั้นหายใจครั้งต่อไปยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะกลั้นหายใจโดยใช้ Recovery Breath หนึ่งครั้ง อันนี้เดี๋ยวผมจะกลั้นหายใจก่อนนะ สักห้าวินาทีแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยออกมา อันนี้ก็คือ Recovery Breath หนึ่งครั้ง ถ้า Recovery Breath สองครั้งก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะกลั้นหายใจเหมือนเดิมนะครับ ห้า ห้าวินาทีนี่คือสองครั้งครับ ทำไมเราต้องใช้นาฬิกา Garmin มาช่วย ไม่ใช่มาช่วยสิ คือเหมือน เหมือน เหมือนผมวิ่งบ่อยอะครับ แล้ว แล้วเราก็ไปเจอฟังก์ชันอันนึง ซึ่งน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ดูกันครับ คือนี่นะครับนาฬิกา Garmin ของผมก็ Garmin Descent เอ็ม เค ทู นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่ผมจะโชว์เนี่ย มันก็จะเป็นฟังก์ชัน workout interval ซึ่งซึ่งมันจะมีอยู่อยู่ในแทบทุกนาฬิกาของ Garmin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำยังไง โอเค เราก็มาอยู่กับนาฬิกา Garmin ของผมนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Garmin Descent เอ็ม เค ทู นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนาฬิกาดำน้ำด้วย แล้วก็วิ่งด้วย เพราะว่าผมเป็นคนชอบวิ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันน่าสนใจยังไง เอ่อ เข้าไปที่ activity ของของนาฬิกานะครับ หรือจะสร้าง activity อันใหม่ก็ได้ คือของผมสร้างขึ้นสร้างขึ้นเป็น Hypercap ครับ ที่ activity เนี่ยมันก็จะสามารถเอ่อเข้าไปในโหมดของเอ่อ workout แล้วก็ interval นะครับ ก็กดเข้าไปที่ workout ก็ไปที่ training แล้วก็ interval นะครับ ในใน workout เนี่ยเราก็จะสามารถสร้างเป็น interval ในหลายรูปแบบได้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อสร้างเซตเวลาไว้ต่อเซต แล้วก็สร้างสร้างเป็นเอ่อการพักต่อเซตได้ ทีนี้ผมก็จะมาดูอันแรกนะครับว่าต่อเซตผมจะทำกี่นาที เดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสักสามเซตหนึ่งนาทีครึ่งสามเซตทำให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่ง recovery breath ก็อันนี้ก็จะเซตไว้หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ก็เป็นโหมดโหมดเป็นแบบ time เพราะว่าเราทำในรูปแบบของเวลานะครับ rest ของผมในหนึ่ง recovery breath เนี่ยผมคำนวณไว้แล้วผมใช้ใช้เวลาประมาณสักสิบวิในหนึ่งหนึ่งในหนึ่ง recovery breath นะครับ ก็ถ้าคนอยากทำสอง recovery breath ถ้าทำไม่ไหวก็ลองทำสองสอง recovery breath ดู ก็อาจจะเพิ่มอีกสักห้าวิครับ แล้วก็ repeat เนี่ยทำสักสามรอบแล้วกัน เพราะว่าวันก่อนผมทำตอนกลางคืนไว้แล้วสามรอบเออสิบสามรอบ อันนี้เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างสักสามรอบ ผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ่อ recovery มันยังไงกั้นหนึ่งนาทีครึ่งยังไงต่อเซตเป็นอะไรยังไงครับ ก็ลองดู โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอ๋อผมลืมบอกไฮไลท์ของของมันก็คือ มันจะมีเสียง beep sound ให้ตอนมันนับถอยหลังเหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ย คือผมชอบมากคือ คือผมไม่รู้ว่าในแอปในโทรศัพท์มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองดูมัน work เลย ก็คือมันมันดีอ่ะ ก็คือสำหรับคนที่แบบฝึกคนเดียวแล้วไม่มี buddy ฝึกคนเดียวนี่คือควรจะฝึก dry นะครับ ผมลืมบอก ก็คือถ้าจะฝึกในน้ำก็คือควรจะมี buddy คอยดูเราอยู่ตลอดนะครับ ฝึกอันนี้จะเป็นฝึกสำหรับ dry เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ฝึกถ้ามาฝึกในน้ำเด็ดขาด เดี๋ยวผมจะจะตั้งตัวอย่างดูว่ามันนับถอยหลังยังไง แล้วมันมีเสียง beep sound ยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกัน คือมันจะมีนับถอยหลังสำหรับการกลั้นหายใจแล้วก็ตอน rest ตอนตอนพักให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเอ่อเดี๋ยวผมตั้งตัวอย่างไปสักกลั้นหายใจแบบแบบตัวอย่างก็สิบห้าวิแล้วก็พักสิบวินะครับ นี่นะครับ อ่ะเรากด workout ดู โอเค กลั้นหายใจสิบห้าวิ พอห้าวิสุดท้ายมันจะมีเสียง beep sound ให้ ห้า สี่ สาม แล้วตอนนี้เราก็เริ่มถอนหายใจแล้วก็ recovery breath
Lap one fifteen.
สูดอากาศเข้าไปแล้วเอาออกแล้วก็สูดอากาศเข้าไปเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการกั้นหายใจครั้งต่อไป มัน ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีเสียงบอกบอกแลบให้ด้วยว่าเราอยู่เราอยู่ครั้งที่ห้าครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
Lap two ten.
โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันถ้าถ้าไม่อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ปิดบลูทูธของโทรศัพท์ไปก็ได้นะครับไม่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันวันนี้ผมจะใช้ nose clip นะครับจะใช้ nose clip หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น nose clip ของ Molchanov ก็ ก็มันเหมาะกับเข้าจมูกของผมนี่ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าก็ให้สังเกตว่า recovery breath ยังไง กั้นหายใจหนึ่งนาทีครึ่งพักสิบวิก็คือหนึ่ง recovery breath ทำสามเซตนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็ถ้าคนอยากไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะพูดถึงเอ่อว่าเราจะสร้าง table อะไรยังไงครับเดี๋ยวไปดูกัน
Lap one one three oh. Lap two ten. Lap three one three oh. Lap four ten.
ก็ เหนื่อย คือเมื่อวานผมมาทำมาแล้ว แล้ววันนี้ก็ทำ แค่สามเซตก็ไม่ไหวแล้ว ก็ อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะสร้าง table ยังไงให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ก็ตัวแปรทุกอย่างนะครับในในการฝึกครั้งนี้ก็จะมีก็จะมีเอ่อจำนวนครั้ง recovery rate ว่าเราจะทำหนึ่งหรือสองหรือสามครั้ง แล้วก็ตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งก็คือระยะเวลาที่เราจะกำหนดไว้ว่าเราจะตั้งเวลาเท่าไหร่ห้าสิบวิห้าสิบห้าวิหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งอะไรเงี้ยครับก็คือมือใหม่เนี่ยอาจจะยากหน่อยถ้าเริ่มที่หนึ่งนาทีครึ่งหรือหรือหนึ่งนาทีอาจจะเริ่มที่แบบเอออาจจะเริ่มเริ่มตั้งเวลาที่ห้าสิบวิถึงหนึ่งนาทีหรือห้าสิบห้าวิอะไรเงี้ยครับต่อหนึ่งเซตแล้วก็หนึ่ง recovery breath หรือสอง recovery breath ก็ได้ครับแล้วก็ทำให้ได้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วพอทำได้สัก สองถึงสาม ครั้งแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มเวลา table ที่เราจะสร้างเนี่ยมันควรจะมีเวลารวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีในการกั้นหายใจอย่างเช่นเอ่อหนึ่งนาทีก็ควรมี ยี่สิบ เซตหนึ่งนาทีครึ่งก็ มันก็จะมีควรมีสัก สิบสาม เซต สิบสาม เซต เอ่อ มันก็จะได้ประมาณสัก สิบเก้า นาทีเศษๆเวลารวมรวมกั้นหายใจนะครับ ถ้าไปฝึกในน้ำควรจะมี buddy อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ฝึก dry อะไรอะไรเนี่ย มันสามารถฝึกเองได้ในที่บ้านนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็กดถูกใจกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ ก็ถ้าใครอยากได้คลิปแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ก็เดี๋ยวผมก็จะมาดูแล้วเดี๋ยวลองทำให้ดูครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ